เขมรอึ้งอ้าปากค้าง หลังไทยจัดเต็ม ตั้งเสาไฟฟ้าทั้งหมู่บ้าน ตั้งบังเกอร์พร้อมยางรถเรียบร้อย ติดกล้องวงจรปิดสุดล้ำ แถมยังปักธงชาติไทยให้เขมรดิ้น เพราะฝั่งเขมรแทบไม่มีอะไร แค่กระต๊อบหลังคารั่วไว้นอนประท้วงไทย โดยก็เรียกได้ว่าตอกหน้าเขมรแบบจังๆ ให้มันรู้ไปว่าที่นี่แผ่นดินไทย หลังก่อนหน้านี้ ด้านเจ้าหน้าที่ทหารกองกำลังบูรพาเร่งเสริมบังเกอร์เพื่อความแข็งแรงมั่นคงชายแดนด้านบ้านหนองจาน และเสริมประสิทธิภาพด้านพลังงานและการสื่อสาร เจ้าหน้าที่ทหารกองกำลังบูรพายังเร่งดำเนินการก่อสร้างบังเกอร์บริเวณชายแดนไทย บ้านหนองจานจังหวัดสระแก้ว เพื่อใช้เป็นจุดยุทธศาสตร์ในการเสริมความมั่นคง และป้องกันการลุกล้ำอธิปไตย ในตอนนี้การก่อสร้างบังเกอร์มีความคืบหน้าแล้วกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ โดยตลอดแนวทางเข้าพื้นที่ เจ้าหน้าที่ยังได้ดำเนินการขยายเส้นทางเพื่ออำนวยความสะดวกต่อการติดตั้งยุทโธปกรณ์และการเข้าออกของกำลังพล แม้เกิดมีฝนตกหนักพื้นที่บ้านหนองจาน ทำให้การเดินทางชายแดนหลายจุดยากลำบาก ถนนบางสายมีน้ำท่วมขังเป็นระยะ แต่เจ้าหน้าที่ทหารในพื้นที่บ้านหนองจานก็ยังคงยืนหยัดปฏิบัติภารกิจ ตั้งจุดตรวจเข้มดูแลความสงบเรียบร้อย และรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มแข็ง ขณะที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้นำรถก่อสร้างขนาดใหญ่พร้อมอุปกรณ์ติดตั้งเสาไฟฟ้าแรงสูง เข้าพื้นที่เพื่อดำเนินการติดตั้งภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้ เพื่อวางระบบสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานในพื้นที่ชายแดน เพื่อเสริมประสิทธิภาพด้านพลังงานและการสื่อสาร ความสะดวกสบาย ลดความเสี่ยงด้านความปลอดภัยในยามค่ำคืน และส่งเสริมคุณภาพชีวิตของชาวบ้านและในพื้นที่สวนบ้านเจ็ดหลังก็มีการนำธงชาติไทยไปปักไว้ เพื่อแสดงออกถึงการยืนยันสิทธิ์ในดินแดนว่าเป็นของไทยโดยสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยมีเจ้าหน้าที่ได้เข้ามาดูแลและจัดระเบียบเรียบร้อยแล้ว แต่ยังปรากฏร่องรอยเข้าของเครื่องใช้ เครื่องครัวของชาวเขมรที่สวมรอยยึดครองพื้นที่สร้างบ้านเป็นของตัวเอง และได้ถูกผลักดันออกไปซึ่งขณะที่บริเวณแนวรั้วลวดหนามสแลนสีดำก็พบมีการสร้างเพิงที่พักหลายหลัง แต่ไม่มีความวุ่นวายเคลื่อนไหวเหมือนก่อนหน้านี้โดยชาวเขมรบางส่วนใช้วิธีซุ่มเฝ้าสังเกตการการปฏิบัติหน้าที่ของทหารไทย นอกจากนี้ยังมีความเคลื่อนไหวของฝ่ายทหารเขมรที่คาดว่าอาจมีการเตรียมการต้อนรับผู้นำเขมรที่จะเดินทางมายังพื้นที่แนวชายแดนด้านตรงข้ามบ้านหนองจาน แต่ฝ่ายไทยไม่ประมาทและเฝ้าระวังเข้มตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับ วันนี้เองเขมรก็ได้มีการนำคณะทูต ไอ โอ ที ของเขมรเข้ามาดูสภาพบ้านหนองจานฝั่งเขมร ซึ่งมีไม่กี่ประเทศที่ตกลงมาที่หนองจาน และก่อนหน้านี้เองนะครับ ทางด้านจังหวัดสระแก้ว ร่วมกับกองกำลังบูรพาหน่วยเฉพาะกิจ สิบสอง ก็ได้นำหนังสือที่ฮุนมาเนตส่งสารแสดงความยินดีกับนายอนุทินชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบสอง เป็นภาษาเขมรส่งมอบให้บริเวณแนวลวดหนามป้องกันตนเองบ้านหนองจาน อำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้ว เพื่อให้เจ้าหน้าที่ทหารและประชาชนชาวเขมรรับทราบถึงข้อมูลการแสดงความยินดีดังกล่าว เพื่อเดินหน้าสานสัมพันธ์ไทยเขมรบนแผ่นดินไทยบ้านหนองจานจังหวัดสระแก้ว ในระหว่างรอผลการประชุม เจ พี ซี ที่จะนำเรื่องการลุกล้ำอธิปไตยไทยมานานกว่า สี่สิบ ปี ว่าจะดำเนินการอย่างไรในครั้งต่อไป ซึ่งก็ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับบ้านหนองจานที่หลังจากมีการติดตั้งเสาไฟฟ้าและบังเกอร์เสร็จเรียบร้อยล่าสุดด้านคุณกันจอมพลังก็ออกมาโพสต์และเตรียมเดินทางมาบ้านหนองจานอีกครั้งในวันนี้เพื่อมอบบังเกอร์และกล้องวงจรปิดโดยได้ระบุว่าวันเสาร์ที่ สิบสาม เวลา สิบสามนาฬิกากันจอมพลังเดินทางไปบ้านหนองจานสระแก้วส่งมอบบังเกอร์ให้ทหารตำรวจพร้อมกับติดกล้องวงจรปิดอย่างดีแบบมองกลางคืนชัดแจ๋วตลอดริมชายแดน
อ่ากล้องโอเคเอาเอาเหลี่ยมหนึ่งซูมซูมก็ได้ครับพี่
อ่ะเนี่ยครับ อันนี้เป็นพื้นที่ภายใน
โอเคอันนี้พื้นที่ภายในอ่าโอเคมา
ครับ
อันนี้เปิดเลเดียวก็พอเดี๋ยวเปิดดูอันนี้คือภาพกลางวันกลางคืนนะ
อ่าโอเคครับ กลางคืนครับ อันนี้เป็นเวลาตีสาม
เฮ้ยกลางคืนนี่มันชัดเหมือนกลางวันเลยเหรอนี่คือเราให้ดูศักยภาพของกล้องเราก่อนคืออันนี้ตีสาม
ใช่ ใช่ครับอ่าตอนนี้ใช่ครับ เวลาเที่ยงคืนต่าง
เหมือนกลางวันเลยอะ
อ่ามันเป็นกล้อง night vision ที่มันสำหรับดูกลางคืนโดยเฉพาะเลยครับ
ชัดเลย
ครับ
ถ้าเดินเข้ามาเห็นคนที่เห็นหน้าไหม
เห็นเห็นชัดเจนรูปพรรณสันฐานเห็นยันเอ่อ
แล้วจะเห็นแบบตาขาวๆแบบดูไม่รู้เรื่องปะ
เลย ไม่ไม่ครับ เห็น เป็นปกติเลยครับ
เห็นเดินแบบปกติเลยเหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โคตรสุดยอดนะ ชอบไหม ท่านผู้พันชอบไหมอย่างงี้ <laughs> โอ้ยสะใจเลยแล้วซูมได้เยอะขนาดไหนพี่อันนี้ซูมได้เยอะ
อ่าตัวนี้ตัวนี้มันจะซูมเป็น digital zoom นะครับ ก็คือจะซูมแบบใช้การ grouping จากรูปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ายังไง
ครับ ก็เนี่ยครับจะกรอบใช้ตีกรอบได้ครับ
อ๋อ
เนี่ยครับ
แล้วอันเนี้ยผมถามนิดนึง
ครับ
ที่เราคุยกันปัญหาเรื่องปลายรอยเชื่อมอย่างเงี้ย
ครับ
อันเนี้ยเรามีตัวรองรับแถวนี้ไหม
อ่ามันมีกล้องที่เป็นต่อกันเป็นระยะเป็นทอดๆ
อ๋อโอเคแล้วมันจะเนี่ยปลายตรงนี้จะเป็นช่องว่างไหม
ครับ อ่านะตอนนี้มองเห็นเต็มพื้นที่ครับมันมีกล้องมีกล้องรับกันครับ
เต็มพื้นที่ อ๋อมีกล้องรับกัน
ใช่ครับ
ถ้าถ้าอย่างนี้ถ้าตรงไหนมันยังขาดเติมได้นะพี่เติมเลยนะไม่ต้องแบบซีเรียสนะ
ครับ ครับ
และไอ้ตรงป่าอ้อยที่ที่ห่วงๆกันเนี่ยมีตรงไหน น่ากังวลไหมที่แบบจะเข้ามาอะไรเงี้ยตรงพื้นที่เชื่อมเชื่อมต่อกันเนี้ย
ไม่มี
ตั้งตั้งใจเฮานี่แล้วก็เฮาหัดเฮาก็ มันก็ดึงเงาตามเขาก็เอาเล็กปาดหักข้อมันมากก็ได้เราจะมาปาดถึงถึงปล่อยมันดึง
จะไปครับประมาณ อยู่บ้านมันเนาะบ้านไม่ไร
เขาดีเฮ็ดให้ดี ตั้งตั้งใจเฮานี่แล้วเฮาหัดเฮาก็เจาะ แล้วก็ดึงเงาตรงกลางเขาก็เอาเล็บปาดคัดข้อมันมากก็ได้เราจะมาปาดทึ่งๆก้อยมันดึง
ยังไงก็ฝากทุกคนโปรด กดติดตามช่องพวกเราด้วย ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์กันด้วย เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้าน ทั่วเมืองนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย เดลี่ดราม่า